Thai GL จะ react ได้ยังปล่อยมาอีกแล้วจ้าสำหรับใจซ่อนรัก
จะเรียกได้ยั ง ถูกอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร
รอบนี้เขาเป็น hint scene ใจซ่อนรักจ้า
อ๋อหินซีน
ฉากหินฉากซ่อนซ่อน
เออ
เออ
ใจซ่อนรักปล่อยฉากซ่อนมาแล้ว
ก็ต้องมีหิน
อ่า
เออปล่อยหิน
เออ
เรามาทวนก่อนรอบที่แล้วใครทีมใครนะ
มาแล้ว
พี่ทีมพี่หมอ
ทีมน้องเอิญทีมน้องเอิญ
อาทีมน้องเอิญอุ้ยวันนี้อยู่คนเดียวเอาอยู่คนเดียว
เออ อ๋อ
เออ
แล้ว
ทีมพี่หมอทีมพี่หมอแล้วชุดขาว
อยู่คนว้ายว้าย
มาดูว่าหลังจากดู
ด้วย
hint scene นี้จะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม
เออเราจะย้ายทีมไหมเราจะอยู่ทีมเดิมหรือเปล่าไม่ได้ฉันคลอดน้องเอิญมาฉันฉันอยู่ทีมน้องเอิญ
เออพี่อาจจะย้าย เออใช่ เออ
เจ็บแผลคน แล้วอยากรู้มากว่าจะแบบว่า จะมีฉากที่เหมือนแบบจะดราม่าหรือใครจะ
เออ
ด่าใครรอบนี้
พอเขาบอกว่าพอเขาบอกว่าเป็น hint scene อะมันดูแบบ
เออ
เออ
กระตุ้นความอยากให้เราดูมากเลยอะ
ความซ่อนใจซ่อนใจได้
เออเดี๋ยวไปดูเลยไหม
เอออ่า จะซ่อนยังไงมา
เออ
ไปดูจ้ะ
ดูกัน
โอ้โหเลยเหรอ
อุ้ยเปิดมาก็น้ำตาร่วงเลยลูกแม่
ไม่มีวันไหนเลยนะ ที่เอิญจะไม่คิดถึงพี่หมออะ เก็บคำโกหกของเธอ ไว้ใช้กับคนอื่นเถอะ
พี่หมู
พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอไม่เอา พี่หมอ เอิญขอโทษนะ เอิญผิดไปแล้วอะ
อุ้ยขนลุก
เอิญขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เอิญจะไม่ทำผิดเป็นครั้งที่สอง เอิญจะรักพี่หมอให้มากกว่าที่เคยรัก และเอิญก็จะไม่ทำให้พี่หมอเสียใจอีกเลยนะ
ลงเข้าไป
น้องเอิญ
ลงเข้าไป
พี่หมออุ้ยใจอ่อนใจอ่อนใจอ่อนจับมือจับมือแล้วจับมือแล้ว
เออไม่จะอ่อนก็ให้มันรู้ไป
จริงพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใจอ่อนจริงหรือเปล่าใจอ่อนจริงหรือเปล่า
อ่าจะไม่ใจอ่อนหรอ
ดูสีหน้าพี่หมอ
ออกไปจากชีวิตฉัน
เห็นไหมล่ะ
พี่หมอ
พี่หมอ
เรียกซ้ำด้วย ไปแล้ว
พี่หมอกลับมา
พี่หมออย่าปล่อยน้องเอิญน้องเอิญตรงนั้นมันร้อนนะลูกน้องเอิ
ความ ความแม่
ญ
อุ้ยเห็นไหม
อุ้ยแต่แต่เขา
โอ้ยเขาก็ร้องไห้อยู่
ดู
น้ำตาคลอ
สายตาคือแบบ
โอ้ยหนู
โอ้ยน้องเอิญตรงนั้นมันร้อนนะลูก
โอ้ยจริงลูกมันลุกขึ้นมา
The Secret of Us ใจซ่อนรัก
มีเท่านี้ใช่ไหม
พี่
เอา
ยังไม่จบ
หมอ กลับมาหาเอิญนะ
อุ้ย
พี่หมออย่า
โหแปะเลย
พี่หมออย่ามา พี่หมอกลับมาพี่หมออย่าไป
ตกลงเราใช่ไหมเป็นน้องเอิญ
Coming soon ช่องสาม
แก
แก
แกทำอะไรกับพวกเรา
ทุกคนเปิดมาคือน้ำตาคลอมาเลยลูกสาวฉัน
เออ น้องคือแบบน่า
นี่คือลายเซ็นของช่องสาม
มาก
ละคร
นี่คือลายเซ็นของช่องสาม
ละครละคร
ใช่
ซึ่งเป็นละครที่เราตามหา
คือแบบ หนู
ออกไปจากชีวิตฉัน
ละคร sapphic
ใช่ feel แบบเอาเก็บคำโกหกของเธอไว้อย่างเงี้ย
พี่ hint scene เนี่ยน้องเอิญพูดว่าอะไรบ้างยาวมากใครรู้น้องเอิญพูดว่าอะไรบ้างรบกวนบอกหน่อยค่ะ
พิมพ์มาเลย
พิมพ์มาเลยค่ะ
คือน้องเอิญพูดยาว
คือบทยาวมาก
มาก น้องออมเก่งมากน้องออมน้องออมเข้าบทน้องเอิญได้เก่งมาก
ใช่ ใช
จริงน้องคุณน้องเอิญ
่ น้องออมคือน้องเอิญ
น้องเอิญคือน้องเอิญและพี่หลิงคือพี่หมอ
คือพี่หมอ
จริง
ใช่
แยกกันไม่ได้
เฮ้ยทุกคนเราคือ
ดีมาก
เดินมาน้ำตาไหลแล้วก็คือคือจะ recap แหละแต่จำไม่ได้ว่าน้องออมพูดน้องเอิญพูดอะไรบ้าง
เออ
รู้แค่ว่าพี่หมออย่าไป
ใช่
เออ
คือเข้า
เหมือนเขาบอกว่าอยากจะแบบจะไม่ทำผิดเป็นครั้งที่
เหมือนว่าเออ
เพราะอะไร
สอง
อ่า
น้ำตาเขาต้องไหลเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่า Official Pilot แรก
อืม
อืม
เขาบอกพี่หมอว่าอะไรบอกว่า
เขาชอบผู้ชาย
เขาชอบผู้ชายแบบ
เขาชอบผู้หญิง
เออ
ออกไปจากชีวิตน้องเอิญ
ใช
เอ่อ
ไป
ดูความพี่หมอของพี่พี่ยังคงอยู่ทีมพี่หมอ
เออ
แล้วพี่หมอคุกเข่าไปแล้วอันนั้น pilot
ใช
เออ
นั้น
ก็คือสภาพเดียวกันเลยจ้ะ
่
สภาพเดียวกัน
เออใช่
คุกเข่ากลับมาอย่าไป
แต่
โอ้
เกลียดเรา
แค่คนละฝั่ง
แต่อันนั้นเย็นกว่า
แต่ คนบอกเลิกก่อนมีสิทธิ์บอกก่อน
พี่หมอคุกเข่าในห้องแอร์พี่หมอคุกเข่าในห้องแอร์แต่น้องเอิญคุกเข่ากลางพระอาทิตย์ที่ตั้งฉาก
เออ อ่า ใช่แต่น้องเอิญ กลางแดด
ดาดฟ้า
ดาดฟ้าด้วยซ้ำ
ดาดฟ้าแดดเปรี้ยงๆตอนเดือนเมษา
เฮ้ย หาอะไรไปลองให้ลูกดิ
โอ้อยากเออว่าเราเอาอะไรไปลองให้น้องเอิญหน่อยเร็ว
เขาไหม้แล้ว
ลูกลูกแม่
ก็คือพูดประมาณว่าแบบจะไม่ทำผิดเป็นครั้งที่
ร้อนมา
ใช่ขอ
สอง
อ่าใช่ขอโอกาสอีกสักครั้งแล้วก็เข้าไปกอด
โอกาสอีกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่พี่หมอก็เหมือนตอนแรกก็ดูอุ้ยก็เหมือนจะเหมือนจะดี
อุ้ย เป็นเราอ่ะ พี่เป็นเราอ่ะมีคนน้ำตาไหลแล้วก็เข้ามากอดเราแล้วก็พูดแบบหนูจะไม่ทำผิดอีกแล้ว
เออ เราพูดแบบ
หนู
เราแบบโอ้โห
อยู่ซอกคอตรงเนี้ยแก
ในฝั่งของแบบทีมพี่หมอหนูพี่เจ็บมาก่อนไง
เออ
อ่า
เจ็บมากมากคือถ้าสมมติว่ากลับไปอ่ะมันมีอะไรรองรับไหมว่าพี่จะไม่เจ็บเป็นครั้งที่สอง
นี่ แต่หนูจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่หนูจะหนูสัญญาหนูจะ
ว้า
แต่
ไม่ทำแล้ว
แต่คราวนั้นเราก็รักกัน
เดี๋ยวนะ อันนี้น้องเลยที่พี่หมอ
ก็เราอยู่คนละทีมกันดีเราจะได้ defend กันไงเออว่า
อ่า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 ต่อ
อ่าแต่คือพี่หมอจริงๆข้างในอ่ะอ่ะจากฉากสุดท้ายอ่ะคือเขาก็ตาเขาลอกแรกแล้วนะคือเขาก็มัน
เออ ก็เสียใจ
เขาก็หวั่นไหวแหละ
สวนทาง มันหวั่นไหว
เป็นไงล่ะ
เพราะว่าคือ
ก็เขาก็รักไง
ลูกหนู
เรารักมากรักมากก็เลยเจ็บมากก็ไม่อยากเจ็บอีกไง
เออ เออก็เข้าใจ
โอ้ย แน่ใจเหรอไม่อยากเจ็บอีก
เออ
หนูจะไม่ทำแล้วนะพี่พี่แน่ใจเหรอพี่จะไม่อยากเจ็บอีกหนูจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่หมอพี่หมอหนูให้โอกาสหนูเถอะ
แต่คราวนั้นคราวนั้นเรารักกันมากใช่ไหมแล้วเราแล้วเธอเป็นคนบอกเลิกเราอ่ะ
แต่หนูจะไม่ทำอีกแล้วไงพี่ คือหนูจะไม่ทำแล้วพี่เข้าใจไหม
แต่คราวนั้นบอกว่าเขาบอกหนูคือบอกว่า
เห็นไหมเห็นไหมลังเลลังเลลังเลเห็นว่าทีพี่หมอเริ่มลังเลแล้ว
แต่หนูรู้ทำไม ก็เพราะพี่รักหนูมากไง
แต่หนูไม่ทำแล้วไงพี่ พี่เข้าใจปะคือหนูอะ ข่าวหนูอะข่าวหนูไม่มีอะไรเลยนะพี่หนูใส่แต่หนูใส่กระโปรงขาสั้นแล้วหนูคุกเข่าลงไปในที่อากาศร้อนๆแบบนั้นน่ะ
เออ
พี่คิดดู
พี่
พี่เดินไปได้ยังไง
ไม่ได้รู้สึกดีไงพี่ก็ไม่ได้รู้สึกดีเห็นไหมพี่ก็ร้องไห้คือพี่ไม่ได้รู้สึกดีกับที่แบบว่า
อะ คือพี่ก็ไม่ได้รู้สึกดีที่หนูลงไปแบบ
ใช
เออ
นั้น
่ที่หนูต้องร้อนกลาง
ที่หนูร้อนแบบ
ที่หนูต้องร้องไห้แบบ
แดด
นั้น
นั้น
เออแต่ถามว่า
เออ
เออ
พี่จะกลับไปเจ็บอีกไหมอ่ะ
แต่คือพี่ก็ยังไม่เชื่อว่าหนูจะไม่ทำอีกหรอ
ใช่ มันมีอะไรมาพิสูจน์ล่ะ
หมายถึงว่าพี่พี่ก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าลูกหนูจะไม่ทำอีก
เออ
ลูกหนูจะไม่ทำอีก
วันนี้คือไม่เชื่อไงวะก็เลยไม่
เออไม่เชื่อไง
อ๋อยังไม่เชื่อ
กลับไป
ก็เลยไม่กลับเอ
อยู่ดี
ก็เลยถอย
เข้าใจคนถามตัวเองไหม
เออเออเออไม่เข้าใจเท่าไหร่คือเราอยู่ทีมน้องเอิญอะ
เออพี่เป็นทีมพี่หมอไง
เออ
เออแต่ว่าตอนที่พี่หมอ
ทั้งหมดเลยนะเราสองคน
ไม่แต่ว่าหนูแอบเห็นแทนลูกสาวนะว่าพี่หมอเขาแบบน้ำตาคลอตอนที่จะเดินออกไปเขาก็มีความลังเลแบบถ้าปกติถ้าแบบจะโกรธมากเขาเดินออกไปแล้วอะแต่นี่
อืม เออใช่ ใช่
อืม
เขาเดินแล้วเขาหยุด step หนึ่ง
พี่ว่าเขาไม่ได้แบบก็อย่างที่เธอว่าแหละไม่
อืม
อืม
เชื่อหรอกว่าจะไม่ทำอีก
แต่ก็แค่อีกคนก็แค่ไม่อยากรู้สึกเจ็บอีกไงแต่ว่ามันก็ลึก
ไม่ ไม่เขาเขาอาจจะแค่พยายามจะทำให้เธอรู้ว่าฉันเสียใจขนาดไหนแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่กลับไปหา
ๆอ่า
อ๋อ
เอ
เธอแต่ว่า
หมายถึงว่าพี่อยากให้
อ
พี่ฟัง
เธอรู้ไงว่าคนที่ถูกทิ้งอะมันเจ็บยังไง
เจ็บเออมันเป็นยังไง
เฮ้ยนี่เขาทำแล้วเหรอ
เออ
คือเขาทิ้งบนดาดฟ้าเลยแม
มันมันเป็น่ฉากที่แบบหดหู่เนาะ ร้องไห้หัวเราะด้วยยังไงวะ
น้องโอลู
เออ
กอยากเข้าไปแบบกองยกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืมน้องมันก็ตัวแค่นี้
น้องเออน้องตัวแค่นี้เองพี่หมอ
อืม อันนี้แบบว่าเป็นแค่แบบ
ใช่
mini scene เลยนะแบบว่าแค่ซีนเดียวยังขนาดเนี้ยเรายังเถียงกันขนาดเนี้ยหนู
อืม
เออเออ
แล้วเรา
ว่า
ว่ะแล้วถ้าเรา
อะตัวเต็ม
เออต้องมาแล้ว
แล้วถ้าเรา react ตอนเต็มเต็มมันจะขนาดไหนอะทุกคน
เออ
ใครอยากดู
แล้วอันนี้คือแบบละคร
ใครอยากดูพิมพ์มานะคะว่าอยากดู
เอออยากดูเรา react หรือเปล่าทุกคนอยากดูเราเถียง
ใช่ ใช่ใช่
หรือว่าเอ้ยไม่อยากดูพวกนี้ไร้สาระไม่อยากดูก็พิมพ์
กันไหมว่า
อยากหกอยากหก
มาได้ ก็พิมพ์มาได้
ใช่เราเชื่อมั่นในน้องเอิญว่าน้องเอิญจะไม่ทำอีก
เออ แต่เขา แต่พี่จะเจ็บอีกไหมพอพอพอ
พอแล้วพอ
หยุด หยุด
ไม่แต่
พัก
เมื่อกี้เขาบอกว่า coming soon
อ่า
เออ
ก็อาจ
เขามีคุณ
แต่เขา
จะได้ดู
เมื่อไหร่
เขายังไม่บอกนะว่าวันไหนเขา
เอาเขายังไม่บอกเหรอ
เออยังยังยังก็ยัง
เขายังขมุบขมิบอยู่
ไม่อยากเห็นหรออยากดูแล้วว่า
coming
จริงอยากรู้แล้วเนี่ย
ใช่ เราอยากเถียงกันแล้ว
เออ เอออยากดูละครอยากดูละคร
เอออยากดูละครละคร
พี่หนูไม่มีหนูไม่ดูละครมานานแล้วในในในมุมหนูอะหนูไม่ดูละครมานานแล้วแต่นี่คือหนูอยากดูละครเรื่องนี้
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่
อ่า
เออ
ยังไง
โอเค
ใช่
อย่ารอติดตามนะคะกับใจซ่อนรัก Secret of Us
เออ ใช
เมื่อกี้เมื่อ่กี้ซีนเมื่อกี้ตอนแรกนี่คิดอยู่ว่านี่เป็น
อืม
นี่เป็นน้องเอิญนี่เป็นพี่หมอแล้วนี่เป็นใครแล้วก็มาเคยนึกได้อ๋อพี่ซูซี่
เหลือตัวแปรเดียวในสมการนี้แล้วค่ะทุกคนคือพี่ซู
เออ ที่ที่จะเห็น
น้องต้อง
ซี่
ด้วย
พี่ต้องอยู่ไทย
เออ
พี่ซูซี่ต้องสะพายกระเป๋าตรงนี้อยู่อย่าง
พวกเราก็เขียนกันไปเถอะพี่ซูซี่ก็
เออใช่ อุ้ยแต่ตอนตอนใจซ่อนก็ดีนะเราทำก็ดีนะ
พี่ซูซี่ด้วย
เฮ้ยเออว่า
คือแบบใครเป็นใคร
การละคร
แต่งตัวมาเป็นแบบ
การละคร
ไทยเจลการละคร
ไทเจียวไทเจียวกันละครอยู่แล้วเออว่ะ
ใช่ ไม่เพราะว่าเราทีมใครทีมใครเราแบบไอ้นี่มากเลยเราชัดมาก
เราชัดเจนไงว่าเราทีมใคร
ได้ฉันอยู่ทีมพี่ซูซี่แน่ฉันย้ายละ
ใช่
เออ
เออ
ฉันอยากเป็นคนที่มีคิกคักคิกคักแล้วนะ
เออ แต่หนูขอไม่คุกเข่าร้อนๆได้ไหม
เดี๋ยวเอาสนับพี่
เรื่องเรา
เออเออเออ
ซูซี่เอาสนับเข่าให้น้องด้วยจัดการ
เออ วันเด็กเล็กวันเรียน
พี่ซูซี่จัดคิวหนูดีๆนะคะ
เออ
เดี๋ยวตัดคิวให้ไปอยู่กับพี่หมอเลย
เออเออเออเฮ้ยแต่ว่าพี่หลิงกับน้องออมแสดงดีมากเลย
ใช่เคมีดีมาก
ใช่ คือทุกคนทั่วประเทศตอนนี้เชื่อแล้วว่าทั้งสองคนคือพี่หมอและน้องเอิญ
เคมีฟินมาก คือพี่หมอและน้องเอิญถูกต้อง
ใช่ ลง character ได้แบบ complete
ขอบคุณที่มาเล่นเรื่องนี้น่ารัก
ใช
ใช่เขา
่ขอบคุณ
มาก
casting ได้ไง
มาก
casting มากเอ่
ใช
อดีดีดีรอดูเพิ่มนะคะ
cast ดีมาก ได้ ก็ทุกคนก็ไปดูเอ่อตัว hint scene นะคะของทางช่องสามได้ดูให้ช่ำๆไปเลย
ใช่
แล้วก็ท่องบทดูให้ท่องบทให้ได้
ให้แบบเขาเรียกว่าปั่นยอดให้ได้เยอะ
เออใครใครท่องบทได้อย่าลืมมาบอกด้วยนะเดี๋ยวจะไปฝึกท่อง
ๆใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะฝึกท่องแล้ว
เราเราเราต้องท่องให้ได้เหมือนลูกสาวเรา
อี พีหน้ามาแน่
อีพีหน้ามาแน่
งานละคร
โอเคฝากติดตามทางทางเอ่อซีรีส์แล้วก็ทาง
เออ
Thai GL ด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็ติดตาม Thai GL จาแมนทุก
ไทย จี แอล จะแม่ได้ยังทุกช่องทางเลยนะคะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย